อันนี้ผมซื้อจากร้านที่มีประกันนะ ประกันหนึ่งปีนะครับ คุณก็เล่นไปเลยนะครับ ตอนมีปัญหานะครับ ผมก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมก็ไปในบริษัทเขาเลย สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะอยู่กับตัวนี้เลยนะครับ MIYOO mini Plus นะครับ อันนี้ผมเคยนำมารีวิวแล้วนะครับ เรื่องกล่องเรื่องอะไรนะครับ แต่อันนี้ก็คือผมใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับประสบการณ์ในการใช้งานนะครับ ว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ จากทัศนคติส่วนตัวนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ตรงนะครับในการใช้งานนะครับ ก็แกะออกมาก็อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ นิ่มๆนะครับ ก็ช่วย protect ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็การใช้งานจากที่ใช้มานะครับ อันนี้ power นะครับ แล้วก็อันนี้ volume นะครับ อันนี้เป็นจอย ควบคุมทิศทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ สามปุ่มเหมือนซูเปอร์อย่างนี้นะครับ play อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี select start นะฮะ แล้วก็จะมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้ฐานนะครับ แกะไม่ได้เช่นเคยแน่นเหลือเกินนะครับ และข้างล่างมีอะไรครับ มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มีช่องใส่เมมนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เลย Type C ครับ Type C ก็สะดวกดีสำหรับการชาร์จนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็เล่นได้นานเหมือนกันนะ คือผมก็ไม่เคยเล่นหมดหรอก ว่างๆผมก็จิ้มชาร์จจิ้มชาร์จนะฮะ ใช้จนนะครับ ไม่รู้จะใช้ได้กี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ นานพอสมควรนะครับ เสียงนะครับ เสียงออกตรงนี้นะครับ มา พูดถึงข้อดีกันเลยดีกว่านะครับ ข้อดีมาเปิดให้ดูนะครับ การเปิดก็กดค้างอย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ โลโก้ MIYOO ก็จะขึ้นมานะครับ MIYOO นะครับ Linux Linux Game Linux Game นะครับ อ่า ตอนนี้หน้าจอนี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะนะครับ มันก็จะมีพลาสติกอยู่นะครับ อันนี้ก็มันก็โอเคอยู่แหละ ติดดีนะฮะ อาจจะมีฟองอากาศบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จะเป็นธีมนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนธีมได้ นี่ผมผมใช้ธีม Mario นะ ธีม Mario จะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะครับ ก็เข้าเกมได้นะ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ภาพชัดนะครับ สวย จอสวยนะ ผมว่านะ จากที่ใช้มานะครับ จากหลายๆเกมที่เคยทดสอบนะ อันนี้ก็ ชัดเจนนะครับ เข้าไปดูนะครับ จะมีหลากหลายเกมให้ใช้งานนะครับ มีตั้งแต่เครื่องเก่าๆเลยนะ เกมกดแบบ ยุคจอแบบ ขาวดำอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไปนู่นเลย ใหม่สุดคือ เพ หนึ่ง นะครับ นี่ เพ หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกมตู้ก็มีเยอะนะ นี่ นี่ เพ หนึ่ง นะครับ นี่คือ คิดว่าใหม่สุดแล้วนะ แล้วก็จะมี Sega ซี ดี มีอะไรพวกนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าอะไรสุดท้ายนะ แต่ดูท่าทาง เพ หนึ่ง นี่นะ สุดๆแล้วนะครับ หลากหลายเครื่องบางทียังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะ <laughs> อ่าโอเคหน้าจอสวยนะครับเกมมีหลากหลายให้เล่นนะนะครับแล้วก็ เครื่องเนี่ยมีหลายสีนะ มีทั้งสีขาวสีดำสีแบบนี้แบบคล้ายๆเกมบอยสีเรโทรอย่างนี้แล้วก็มีหลายๆสีนะครับเครื่องใสเครื่องอะไรก็ไปจัดกันได้นะครับมีมากมายเลยนะครับวัสดุโอเคนะครับ จากที่ใช้งานนะครับเป็นลักษณะด้านๆนะแต่ถ้าเป็นเป็นสีอื่นอาจจะเป็น มันเงาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าส่วนใหญ่จะด้านๆแหละเพราะว่า ว่าด้านๆมันจะรักษาง่ายกว่านะครับ สวยงามครับ ก็ จริงๆผมอยากได้สีดำๆแหละนะแต่ว่ามันไม่มีของนะก็เอานี้ก็ได้อันนี้ก็สวยลองมานะครับสีม่วงก็มีนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าแบบนี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ผมซื้อจากร้านที่มีประกันนะประกันหนึ่งปีนะครับคุณก็เล่นไปเลยนะครับตอนมีปัญหานะครับผมก็ ไปไอ้นี่กับเขานะไปเคลมกับเขานะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก็ไปในบริษัทเขาเลยอยู่ใกล้บ้านแหละไม่ไม่ได้ไกลมากนะครับก็โอเคอยู่นะครับเขาก็บริการดีนะครับซ่อมแซมอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงข้อเสียดีกว่าว่าทำไมผมต้องไปประกันกับที่นี่นะเดี๋ยวเจอกันว่าเพราะอะไรนะครับจะบอกว่าเครื่องนี้ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ก็ต่อ Wi-Fi ไม่ได้หมายว่าเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณสามารถที่จะลิงก์กันระหว่างสองเครื่องได้สมมติว่าคุณกับ เพื่อนคุณน้องคุณพี่คุณซื้ออีกเครื่องหนึ่งเวอร์ชันเดียวกันเฟิร์มแวร์เดียวกันนะร้านเดียวกันคุณก็สามารถ connect เชื่อมต่อ Wi-Fi วงเดียวกันแล้วก็ เล่นจอยหนึ่งจอยสองได้เลยนะครับจอก็มองแยกอิสระต่อกันนะแล้วก็เล่น Contra หรือ Mario อย่างนี้ก็ได้ โอ้โหโคตรสนุกนะครับสามารถเล่นด้วยกันได้รถแข่งอะไรเงี้ยนะครับเล่นด้วยกันได้ Mario Kart อย่างเงี้ยนะโอเคอยู่นะก็ happy กันไปนะครับอ่าคราวนี้ข้อดีจบแล้วนะจากที่ประสบการณ์นะมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียเนี่ยนะครับจากที่ทดสอบมานะครับมีอาการ ค้างๆบ้างนะแต่น้อยมากค้างๆเนี่ยน้อยนะครับเป็นเฉพาะบางเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ อาการเออเออของซอฟต์แวร์แหละเล็กน้อยๆนะ เอออันนี้บางทีผมจะทำอาการไม่ได้แต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะบางเกมเล่นไม่ได้พอกดเข้าไปก็หลุดออกเข้าไปหลุดออกอย่างเงี้ย เป็นหลายครั้งนะครับเป็นบางเกมเท่านั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นเกมแปลกๆหรือว่าเกมที่แบบเอออาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยโอเคเขาก็โหลดโหลดใส่ใส่ใส่มาให้เราแหละนะครับเขาคงไม่ได้ลองทุกเกมหรอกมีตั้งเท่าไหร่หลายพันเกมนะ นะครับไม่เป็นไรครับก็เราก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับ อย่างอันนี้ อันนี้เนี่ยซุปของของไอ้เพย์หนึ่งนะก็มีเยอะแยะเลยนะครับเพย์หนึ่งนี่อาจจะเป็นตัวที่กำหนดได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมมันใหญ่ไงถ้าสมมติคุณซื้อเมมจากร้านเขาว่าหกสี่นะอันนี้ก็ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเกมประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีกราคาหนึ่งก็จะได้ประมาณร้อยกว่าเกมนะครับอันนี้ผมซื้อหกสี่นะครับเพราะว่าเล่นไม่หมดหรอกครับเอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวกดเข้า Mortal Kombat ให้ดูดีกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยวพูดข้อต่อไปนะครับเอ่อผมเคยเข้าไป เล่นในเครื่อง Famicom นะ เครื่อง เอ ดี เอส นะ เครื่อง เอ็น อี เอส นะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง เข้าไปแล้วคือกด start กดอะไรไม่ได้เลยนะ ค้างนะครับ อันนี้แหละคือปัญหานะ โทรไปหาเขา เขาก็บอกให้เอาเครื่องมาให้ดูดีกว่านะครับ ก็สรุปก็คือเอาไปให้เขาดูนะ แล้วเขาบอกว่าเมมน่าจะเสีย เขาก็เปลี่ยนเมมตรงนี้ให้นะครับ เมมเขาก็คงจะมีเยอะอยู่เยอะแยะอยู่แล้วแหละนะครับ Copy เหมือนเหมือนกันหมดเนาะ แล้วเขาก็เปลี่ยนให้ ก็หายนะครับ ในส่วนของการที่เข้า Famicom แล้ว บังคับอะไรไม่ได้นะ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็คือปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนาะ แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ย ซึ่งมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัน นะครับ พอใช้งานแล้วมันก็อาจจะแบบกดลำบากนิดนึง เพราะว่าสรีระของปุ่มมันมันไม่ได้เอื้อในการกดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีไว้ก็ก็ตามนั่นแหละครับ จะได้ครบกับการเล่นเกมเนาะ ก็คือพอใช้ได้แหละครับ สรุปแล้วก็มีก็เล่นเถอะนะ <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ที่สำคัญอันนี้คือประเด็นหลักเลยนะครับ อันนี้ไม่สามารถต่อเข้าทีวีได้นะครับ หลายๆเครื่องเนี่ยที่เป็นลักษณะ เกมแบบนี้ handheld อย่างเงี้ยสามารถที่จะต่อกับทีวีได้แล้วก็เล่นกันสนุกสนานนะ แต่นี่ต่อไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ประมาณว่าเขาจัดเต็มมาให้กับเครื่องแบบนี้แล้วนะ นะครับ ก็การที่จะต่อทีวี ผมว่าน้อยคนนะที่จะต่อแหละ บอกตรงนะครับ คือมีไว้ดูเท่ๆอย่างนั้นแหละนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ก็กดแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ มันคงไม่มีเวลาไปนั่งต่อทีวีหรอกเอาตรงนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ไม่ถนัดด้วยนะครับ ถ้าจะต่อทีวีแล้วเล่นแบบนี้นะครับ แบบนี้แหละดีสุดแล้วนะครับ เล่นเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาเล่น เบื่อก็เก็บนะครับ คงไม่มีใครมานั่งเล่นทั้งวันเนาะนะครับ คนที่ซื้อเกมประเภทนี้ก็น่าจะเป็นระดับมีอายุขึ้นมาแล้วพอสมควรนะครับ เด็กๆคงไม่เล่นหรอก เด็กๆคงจะเล่นมือถืออย่างเดียวนะฮะ เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นแหละที่ซื้อมาเล่นระลึกความหลังประมาณนี้ น่าจะมี สามสิบ อัพขึ้นไปนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับ MIYOO นะครับ Mini Plus นะครับ ตัวนี้ก็คือจอใหญ่ขึ้นนะครับ รุ่นแรกอาจจะเป็นจอเล็กกว่านี้นะครับ ก็ใครสนใจก็กดลิงก์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวกดเล่น Mortal Kombat โชว์ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ กดผิดซะแล้วถ้าเกิดมุดอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามุดอยู่ในเกมนะ เรากดเมนูทีหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นเมนูขึ้นมาเนาะ คุณก็จะกดออกได้ กด B ก็คือ exit นะครับ อ่า ถ้ากดว่า กด กด A ก็คือเข้าเกมไป ใช่ไหมอ่า กด A เข้าเกมไปนะครับ มันก็จะทำการโหลดเกมใหม่นะครับ อ่า ก็ภาพก็พอใช้ได้นะครับ ตามแบบ PlayStation เนาะ จำได้ว่า Mortal Kombat นี่โหดเนาะ สู้กันเลือดสาดนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ในเกมตู้มั้ง โอ้โห โหดมาก ไม่ค่อยเล่นนะ ผมเล่น Street Fighter ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าภาพสวยกว่าเยอะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าบอเกม อาจจะมีแฟนคลับก็ได้นะ ขออภัยนะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นให้ดูนะครับ ใครสนใจไปกดสั่งได้นะเขาก็มี flash sale ลดอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ผมหกสี่ไม่หกสี่เนี่ย ผมได้มาราคาประมาณลดลดนี่แล้วเหลือแค่พันเก้าเองนะครับ ตอนนั้นถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หรือสองพัน สองพันสี่หรือเปล่าประมาณเนี้ยเออก็ก็สูงอยู่เนาะนะครับ flash sale แล้วก็มีลด Lazada วันอังคารอีกโอ้โห ลดมาเยอะนะฮะ จัดไปได้นะครับตามลิงก์ที่แปะข้างล่างเลยนะครับแล้วก็คอยเฝ้านะครับแล้วก็เก็บโค้ดแล้วจัดกันไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนใครอยากได้ก็จัดไปนะครับ MIYOO mini Plus นะครับอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรมานำเสนอมารีวิวอีกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ